สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ราศีมีนลัคนามีนนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างในช่วงเวลา 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนค่ะ สีประจำธาตุเป็นสีธาตุน้ำสถานที่ถูกโฉลกของราศีมีนนะคะ เป็นสถานที่ถูกโฉลกนะคะ สำหรับ ราศีมีนนะคะ เป็นบ่อน้ำสระน้ำนะคะ ฟาร์มเลี้ยงเป็ดกุ้งหอยปูปลานะคะ แม่น้ำที่เต็มไปด้วยปลา สถานที่อาสมของพระฤาษีคูข้างบ้านนะคะ หรือโรงสีภายในบ้าน สถานที่ใกล้น้ำ ใกล้บ่อบาดาลนะคะ โรงเก็บเครื่องสูบน้ำเขื่อนประตูระบายนะคะ โรงปลาท่าปลาร้านขายปลานะคะ โรงงานปลาสถานที่ขึ้นปลาปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในวีคนี้เรามาดูค่ะ ว่าแนวโน้มความรักการงานการเงินของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะอ่านไพ่ทั้งหมด10ใบนะคะ แนวโน้มความรักการงานการเงินในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ 2562 ช่วงวีคนี้คุณเป็นอย่างไรคะ ตามไพ่ ยิปซีของแม่หมอนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นตำแหน่งของ 5 ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าขึ้นตำแหน่งของสภาพจิตใจช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้การงานของคุณนะคะ อาจจะมี เรื่องให้ต้องแก้ปัญหาก็ได้นะคะสำหรับเรื่องงานของราศีมีนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องมาคือมี เหตุให้ต้องแก้ไขปัญหา อาจจะมีมุมมองความคิดในเรื่องการงานที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้น มันจึงเป็นช่วงที่คุณต้องใจเย็น ที่จะปรับ สมดุลปรับความคิดนะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือคนข้างของคุณให้ เข้าใจกันนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนให้ใจเย็นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะว่า Temperance เข้ามา ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานของเรานะคะไพ่ Temperance หมายถึงการปรับจูนนะคะ และรอเวลาการปรับแก้ไขปัญหา การปรับตัวเอง แก้ไขเพื่อที่จะปรับจูนสมดุลให้เข้าใจกันนะคะ หากต่างคนต่างมีความคิดในช่วงเวลานี้นะ ขอให้คุณใจเย็นนะคะ สองดาบเข้ามาก็คือการสื่อสาร อาจต้องใช้ใจเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันมาแก้ไขปัญหานะคะ ที่ผ่านมาคุณมี2ถ้วยและก็มีไฮโรแพนนะคะไฮโรแพนคือไพ่ของพระใจเย็นนะคะเมื่อก่อนคุณมีความรักความจริงใจให้แต่ต่อกันและกันในเรื่องของมิตรสหายของเพื่อนร่วมงานของคนข้างของคุณเขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่และก็คอยดูแลคุณอยู่นะคะมีไพ่พระเข้ามาอีกก็คืออาจจะ มีความเมตตาสงบนิ่งหรือว่า อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะในกลุ่มของบริวารลูกน้องเขาอาจจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่จริงใจนะคะและรับฟัง เหตุผลของคุณนะคะขอให้คุณแก้ไขปัญหาถ้าหากอุปสรรคช่วงนี้ในเรื่องของการงานขอให้คุณใจเย็นนะคะแล้วก็ เมื่อใจเย็นแล้วเราค่อยมาปรับจูนแก้ไขและหาวิธีแก้ไข ปัญหากันนะคะ หาคำตอบออกมาให้ สมดุลที่สุดที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่า3เหรียญค่ะ3เหรียญเข้ามาในตำแหน่งที่คุณจะต้องเจอนะคะคุณจะต้องเจอในอนาคตก็หมายถึงการร่วมงานร่วมหุ้นจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นขอให้คุณใช้ความใจเย็นและก็ ความรู้ความสามารถของคุณปรับจูนแก้เพื่อหันหน้าเข้าหากันเพื่อความสามัคคีนะคะการงานของคุณจะดำเนินไปได้ดีและก็ ประสบความสำเร็จเพราะว่า Temperance อยู่ในตำแหน่งของหัวหน้างานก็ต้องปรับจูนด้วยกันนะคะรับฟังเหตุผลของน้องของลูกน้องนะคะแล้วก็หัวหน้างานเราก็ต้องเคารพหัวหน้างานด้วยเช่นกันนะคะทุกอย่างก็จะ แก้ไขปัญหาไปได้ นะคะแล้วก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่า มี อัศวินถือดาบเข้ามาตำแหน่งของการแก้ไขปัญหาถ้าหากว่า คุณตัดสินใจที่จะเลือกใช้วิธีนี้แน่นอนนะคะ ก็อาจจะ ได้ผลออกมาที่ไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะว่าไพ่รวมแล้วเป็น The Tower ช่วงนี้ปัญหางานของบางท่านหรือ ท่านที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะขอให้คุณใจเย็นนะคะใช้ ความใจเย็นพิจารณาแก้ไขเมื่อใจร้อนอย่าใช้ความใจร้อนในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ผลดีกับตัวคุณนะคะขอให้ใจของคุณนะคะหากสถานการณ์ช่วงนี้ทำให้คุณสับสนวุ่นวายหรือว่าไม่นิ่งขอให้คุณรู้ว่ามี The Star อยู่ในใจคุณก็คือแรงบันดาลใจความหวัง นะคะถ้าหากมันเหนื่อยก็ล้าก็พักก่อนอย่าเพิ่งใช้ความร้อนหรือสิ่งที่เรา มีอารมณ์หรือ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้คุณก็นิ่งก่อนเพราะว่า The Star เข้ามาคือแรงบันดาลใจความสงบนิ่งมุมของตัวเองนะคะเมื่อใจเราเย็นแล้วทุกอย่างเราสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ทุกอย่างจากที่มันร้อนก็กลายเป็นเย็นแห้งแล้งก็จะมีน้ำนะคะเพราะว่ามี ผู้หญิงที่ถือน้ำนะคะ ให้ระบบหมุนเวียนขึ้น ต้นไม้หรือว่าหญ้าที่กำลังแห้งแล้งอยู่นะคะเมื่อเจอน้ำแล้วก็จะทำให้ระบบ การเจริญเติบโตเขียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็หมายความว่าหากสถานการณ์ช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาวุ่นวายนะคะขอให้คุณใจเย็นนิ่งนะคะแล้วค่อยให้ทุกอย่างมันปรับจูนแก้ เย็นก่อนแล้วค่อยแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างก็จะไหลเวียนหมุนเวียนกลับมาดีอีกครั้งปัญหานั้นจะถูกแก้นะคะ ราศีมีนลัคนามีนช่วงนี้นะคะขอให้คุณตามราศีนะคะราศีมีนเป็น ราศีของ ธาตุน้ำนะคะใช้น้ำประคับประคองนะคะถ้าช่วงนี้บางท่านเนาะการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะไม่ ตรงสำหรับทุกท่านนะคะขอให้ใช้พิจารณ ญาณด้วยนะคะไม่ใช่ดวงของเรานะคะ หากบางท่านที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนาะมันมีทางแก้ไขปัญหาแบบนี้ตามไพ่ยิปซีของแม่หมอนะคะแต่บางท่านอาจจะไม่ตรงก็อย่ารับไว้นะคะก็เดินผ่านก็ผ่านไปนะคะแล้วก็ดูเป็นพิจารณาเป็นแนวทางหรือไม่ก็ดูเป็นความเพลิดเพลินนะคะแม่หมอขอ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ สำหรับเพื่อนมิตรสหายโดยรอบของเราช่วงนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะ มั่นคงเหมือนกับว่าถ้าหากคุณ มีปัญหาคุณสามารถไปขอคำแนะนำกับผู้ที่เขามีความรู้ความสามารถนะคะหรือมีประสบการณ์มากกว่าเรานะคะเป็นที่พึ่งเราได้ช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนมิตรสหายที่เขามีความแข็งแกร่งหรือว่ามีความชำนาญในเรื่องนี้ในเรื่องที่เรากำลังเจอปัญหาอยู่นะคะคุณสามารถเข้าไปขอคำแนะนำเขาได้นะ การงานก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณใช้2ดาบหรือว่าขอให้นิ่งก่อนแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะขอให้ใช้ ความเย็นของเราเพราะว่า3เหรียญเข้ามานะคะพร้อมที่จะร่วมงานกันอีกครั้งหุ้นส่วนการงานจะดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นจากการทำงานของเราเมื่อเราเจออุปสรรคเราสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะขอให้ใช้ temperance คือใจเย็นแล้วก็เวลาการปรับแก้ทุกอย่างค่ะอย่าเพิ่งใช้ความร้อนหรือความใจร้อนของเราอารมณ์ของเราไปการแก้ไขปัญหานั้นเพราะมันจะเกิด The Tower ขึ้นมาแน่นอนนะเพราะว่าไพ่ออกมาประมาณว่ามีให้คุณเลือกระหว่าง Tower กับ3เหรียญคุณจะทำให้งานของคุณก้าวไปข้างหน้าหรือคุณจะทำให้งานของคุณมันแย่ลงประมาณนี้เกิดจากอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะราศีมีนลัคนามีนส่วนความรักนะคะช่วงนี้ในเรื่องของคนโสดคุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะคะหรือเราอาจจะไปวุ่นวายกับคนที่เราชอบเนาะช่วงนี้ยังไม่เหมาะนะคะเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่เอื้ออำนวยกับเราพลังจักรวาลยังไม่เอื้อกับเราเพราะเป็น The Tower เข้ามานะคะสำหรับท่านที่ เป็นคู่กันอยู่นะคะหรือว่ามีความรักช่วงนี้คุณอาจจะมีการระหองระแหงอาจจะไม่เข้าใจกันขอให้คุณใช้ The Tower ขออภัยค่ะ The Star นะคะ The Star คือพลังที่อยู่ในใจขอให้คุณปรับจูนเข้าแก้ไขเข้าหากันทุกอย่างก็จะดีขึ้นแต่บางท่านอาจจะใจร้อนแต่อีกฝ่ายหนึ่งรับฟังแล้วก็เย็นนะคะทุกอย่างก็จะเป็นสามเหรียญนะคะ ดำเนินชีวิตต่อไปในเรื่องของความรักก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะว่าต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นนะคะปรับแก้จูนเข้าหากันความรักของคุณก็จะดำเนินต่อไปก้าวไปข้างหน้าค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับความเรื่องของสุขภาพ 5 ไม้เท้านะคะคือบางท่านอาจจะ เครียดเรื่องกับงานนะคะขอให้คุณพักผ่อนบ้างนะคะแล้วก็บางทีเราอาจจะทำให้ เราไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะว่าเรามัวแต่สนใจเรื่องของการงานปวดหัวเรื่องการงานแก้ไขปัญหาของงานนะคะอย่าประเมินตัวเองสูงไปนะอาจจะมีความขยันมากเกินไปนะคะบางทีมันอาจจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะแม่หมอก็ขอ เตือนเนาะสำหรับบางท่านที่ช่วงนี้คุณอาจจะลุยงานมากไปรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังไม่สบายนะคะคุณจะหายป่วยนะคะคุณจะดีขึ้นในอนาคตนี้เร็วๆนี้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอก็มีประมาณนี้ ขออภัยพูดถึงเรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินช่วงนี้คุณได้จากการ ทำงานของคุณนั่นเองนะคะสามเหรียญเข้ามาหุ้นส่วนการเจรจานะคะค้าขาย แล้วก็งานฝีมือของเราเองเกิดจากการทำงานของเรานั่นเองโชคลาภยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่มานะคะมาจากการทำงานของเรานั่นเองนะจ๊ะ เอาละค่ะวันนี้แม่หมอก็ วันนี้แม่หมอลืมหลายอย่างเลยต้องขออภัยค่ะเรามาดู3ใบค่ะ เรามาดู3ใบค่ะว่าไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะว่าราศีมีนลัคนามีนช่วงนี้ไพ่ต้องการบอกอะไรคะ1ดาบแน่นอนนะคะช่วงนี้อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานเนาะมุ่งมั่น ต่อปัญหาอุปสรรคที่กำลังเข้ามาพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะ4ไม้เท้าคือการเงินค่ะการงานค่ะเป็นเรื่องของการงานความสำเร็จของเรานะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นกับการทำงานของคุณนะคะ กับการทำงานของคุณขออีกใบหนึ่งค่ะ The Chariot เข้ามาคือการต่อสู้หมายถึงว่าขอให้คุณลุยงานช่วงนี้คุณอาจจะสนใจในเรื่องของการงานนะคะการงานของคุณเด่นชัดคุณจะชนะคุณจะประสบความสำเร็จจากความมุ่งมั่นของคุณ จากการที่คุณไม่ท้อต่อปัญหาอุปสรรคแน่นอนปัญหาอาจจะมีมากมายเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคนั้น พบความสำเร็จนะเพราะว่ามี The Chariot แต่ว่าคุณต้องหนักแน่นด้วยนะคะมุ่งมั่นหนึ่งดาบเข้ามาคือด้วยตัวของคุณเองคุณสามารถทำงานและแก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองคุณจะชนะแน่นอนค่ะเพราะว่ามี3เหรียญรอคุณอยู่นะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะคะช่วงนี้ปัญหาคือเข้ามาทำให้คุณแต่อารมณ์ของคุณสำคัญนะคะขอให้คุณ เข้าใจอารมณ์ของตัวเองอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจปัญหาเท่านั้นเองนะคะแล้วทุกอย่างจะดีนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ อาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะคะราศี มีนลัคนามีนนะคะคุณเด่นในเรื่องของการงานนะคะที่คุณจะต้องต่อสู้คุณต้องแก้ปัญหาที่เข้ามาค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ติเตือนเนาะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าหากมีคำถามหรือข้อสงสัยอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะแม่หมอก็ขอรับฟังคำติชมแล้วก็นำมาแก้ไขนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอต้องไปแล้วเดี๋ยววีคหน้าเรามาดูใหม่นะคะราศีมีนลัคนามีนว่าคุณเด่นในเรื่องไหนนะจ๊ะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ